สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันเด็กหญิงธัญลักษณ์ ทั่งทอง จะมาสอนทำพวงกุญแจเคลือบค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ หนึ่งนะคะ สายห้อยพวงกุญแจค่ะ สอง
วัดได้ถ้าเป็นมึงอะนะ
รูปภาพค่ะ
ต้องรู้
รูปอะไรก็ได้ค่ะที่น่ารักน่ารัก สาม กรรไกรนะคะ สี่ คัตเตอร์ค่ะ
อันนี้นะ
ห้า กระดาษเคลือบนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ
ก็ติดเครื่อง
ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดภาพที่ต้องการทำค่ะ
ขนาดเท่าไหร่
ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เอาตามที่คนทำชอบ รูปอะไรก็ได้
จ้า
เป็น
ไม่ใช่
ร้องเพลง
อ๋อหนึ่งสองสามนี่ต้องวงนั่นนี่นะ วงหมดนี่นะ แล้วทำไมเราไม่มองตรงนี้อ่ะ นี่ยี่สิบห้า ตัวนี้จะบวกกันได้ร้อยแปดสิบ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราพูดเลขที่กันไป
ตัดก็ตัดให้เว้นขอบไว้นิดนึงเพื่อที่เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วแต่คนว่าชอบแบบไหน แต่ในที่นี้จะตัดเพื่อกับขอบไว้นิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ
สองมุม
มุมนี้สองมุมรวมกัน กลายเป็น คะแนนน้อยสุดเลย ดูดีที่สิบห้าของสายชา ไม่ได้ เซฟอันดับหก โอ้เซฟอันดับหกของสาย
แม็กมันทำไม่ทัน
อันดับเก้ามันไม่ได้มันไม่ได้
แม็กเป็นคนคิดช้าลูก
ใช่เป็นคน
คิดช้า
คะแนน ที โอ เน็ต เอ้ยคะแนนโอเน็ต
เดี๋ยวนี้แม็กคิดช้าช้ามาก
เพราะว่า
กูทำให้มันรอบคอบ
ที่สิบไปที่สี่สิบหกใช่
ยุกี้โอเน็ตได้เนี่ยโอเน็ต
ของกูอย่างเงี้ย โอเน็ต
ก็ถูกแล้วอ่ะ
ความรอบคอบแต่ก็เสียความ
อ้าวรอบคอบก็คือถูกไงแต่ถ้าคุณคิดเร็วไปคุณผิดคุณก็เสียศูนย์เลยนะ
นี่นะคะเราก็จะได้รูปมาเป็นแบบนี้ค่ะด้านหน้าแล้วก็
เสียศูนย์ไปเลยแต่ถ้ารอบคอบแต่ได้น้อยมันก็ไม่คุ้ม
ด้านหลังนะคะ
ก็ศูนย์ศูนย์ไปเลยไม่มีคะแนนเลยนะคะรอบคอบแล้วยังถูก
กับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็
ข้อคิดไง
โอเน็ตมันไม่ได้หักคะแนนข้อสอบข้อเดียวข้อสอบ
เตรียมกระดาษเคลือบที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาตัดตามรูปร่างของรูปภาพค่ะ
แต่ข้อละสามคะแนนถ้าผิดหนึ่งข้อนี่คือกูโอกาสเป็นร้อย
โดยที่เราตอนตัดนะคะ เราก็เว้นรูป
โอกาสเก้าสิบเก้า
เว้นขอบไปนิดนึงค่ะ
ไอ้สอนปั่นจักรยานเร็ว
จักรยานใครอะ
จักรยานที่มันของโค้ดอ่ะ
ยังไงก็ต้องรอบคอบขึ้นมปลาย
มันมันไม่เหมือนกันไงครูอันนี้คือมันต้องใช้ความเร็วเพราะว่ามันไม่พอ
แม็กทำไม่พอเลย
เออแค่นั้น ลองบอก เนี่ยผมก็คือไปเปิดป้ายแล้ว
นี่นะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ สองด้านหน้าหลัง น่ารักขึ้นนะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไปเคลือบค่ะ แต่ว่าในที่นี้เราจะเลือกใช้ เราใช้อะไรเคลือบก็ได้ จะใช้ที่รีดเคลือบก็ได้ หรือว่าใช้
ไม่เคยร้องเหรอ
อุปกรณ์เคลือบก็ได้ค่ะ แต่เราจะเลือกใช้อุปกรณ์
ไม่รู้จัก
บ้าเพลงนี้เพิ่งออกมาไม่กี่ปี
เคลือบนะคะ
ออกอะไรแล้วว่างานที่เรา
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเคลือบบัตรกันค่ะ โดยใช้อุปกรณ์เคลือบนะคะ
ส่วนมากจะต้องใช้อุปกรณ์
ใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ เราก็รอค่ะ จนกว่าว่ามันจะออกมา
เอ๊ะจริงๆอ่ะให้ไอดูพอ เลยไม่แน่ไอก็ดันดันดันไปก็พอที่ให้ขาถึง
แล้วบอก นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่โอเคพอเราก็ทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ ให้มันสนิทนะคะ แต่เราจะทำไว้แค่นี้ค่ะ มันโอเคแล้ว ค่ะ พอเราได้แบบนี้มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาตัดตามรูปร่างค่ะ โดยเว้นขอบไว้ให้เราใส่ห่วงด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ มาค่ะ มาเริ่มตัดกันค่ะ
มันเบาใช่ไหมเตยแล้วอย่าเข้ามาตายเลย อ้าวทำไมมันหนัก เอาเตยใช่ไหม เตยโทรศัพท์ที่อยู่ตรงนี้นะมึงก็ไปเล่นดิ มึงก็เก็บโทรศัพท์ไปเยอะนะ
นี่นะคะ เราก็ สำหรับรูปภาพรูปนี้เราก็จะเว้นไว้ตรงกลางไว้ใส่ห่วงนะคะ เพื่อความน่ารักค่ะ จะได้เป็นแบบห้อยอย่างนี้
ใช่แต่อย่าทำโทรศัพท์กูร่วงก็พอถ้าร่วงเมื่อไหร่จะคว้างรองเท้าไปถึงเลยมึงอยู่ไหนกูจะคว้างไป เออลงไปของนะเปิดแป๊บเดียว
ค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะ เจาะห่วงกันนะคะ ก็ จะใช้อะไรก็ได้ จะใช้คัตเตอร์ในการเจาะก็ได้ หรือว่าจะใช้ที่เจาะตาไก่ก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เราไม่มีที่เจาะตาไก่ค่ะ ก็เลยใช้เป็นอุปกรณ์คัตเตอร์ค่ะ แต่เพื่อไม่ให้พื้นเลอะนะคะ ใช้แผ่นเขียวเลยค่ะ รอง ค่ะ เราก็เจาะตรงจุดนี้ จุดที่เราจะทำนะคะ เจาะให้เป็นรูพอประมาณที่จะใส่ห่วงได้นะคะ
เฮ้ยมันติดอยู่ไหนวะ
นี่นะคะ พอเราเจาะรูเสร็จแล้วเราก็นำ ห่วงค่ะ ใช้ห่วงแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะใช้ห่วงแบบเป็นไข่ปลาค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ ถูกด้วย สอดเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอใส่ห่วงเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ จะทำเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ มีหลายรูปค่ะ นี่ค่ะ มีแรดด้วย มีกระต่ายด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็เสร็จแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ